สวัสดีครับ สวัสดี แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกี้นักขุดอีกครับ วันนี้ เขามาแล่นทรายแบกอีกครับ แต่ว่าเริ่มมาแต่เมื่อวานแล้วครับ
ใส่แปดตัก
ตัดสินใจมาแบกทรายเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด
แปดตักกะเหลือแล้วล่ะ 10 ตักจะบ่มึงใส่
แปด
แปดตักกะเหลือแล้ว
ถ้าที่ตรงนี้หลายคนอาจสิรู้จักครับ เป็นบ่อทรายของไอ้นี่นะครับ ช่างตักเนาะ แล่นให้ ทรายบุญมี ตัดสินใจมาแล่นเบิ่งครับ แล่นแบกนำเพิ่น เป็นคิวครับ แล่นเป็นคิว ไอ้บ่แม่นคิว เป็นตัน ตันละ 20 เนาะ เดี๋ยวเบิ่งกันครับ สิเป็นจั่งใด แต่นี่ลองแล่นเบิ่งแล้วครับ เมื่อวานได้ 12 เที่ยว เที่ยวหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ 15 16 แล้วแต่ทรายครับ แล้วแต่ทรายแห้ง ทรายบ่แห้ง 15 16 จ้าง 15 ครับ ต่อเที่ยวเนาะ เป็นตันละ 20 นี่ครับ เบิ่ง ใส่แบกไปเลยครับ เบิ่ง แบกอีหลีอีหลอนี่แหละ ลองแบกเบิ่งเฮา แรงงานทางนอกอะแล่นไปแล่นมานะครับ มันที่ว่าจั่งใดก็เลยมาตัดสินใจเบิ่งว่าอยู่เป็นจุดเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ลองแล่นเบิ่งเมื่อวานนี้ได้ 12 เที่ยว น้ำมันก็กินไปอยู่พันนี่แหละครับ พันนิดๆ ระยะทาง 5 โลครึ่งครับ ไปกลับก็สิอยู่ 11 โลเนาะ 11 โล ดูครับ เพิ่นใส่สูงปิ๊บ ใส่เลย เที่ยวแรกเลยครับ อันนี้ คันนี้ โอ้ เบิ่งครับ FR 210 ครับ คันนี้แบกบ่อั้นครับ คันนี้สเปคขึ้น 18 ตันครับ 18 ตันตลอดเลย สำหรับคันนี้นะครับ นี่คันของเฮาครับ เขาใส่เที่ยวนี้ ผมใส่แปดตักครับ แปดตักอุ้ม สิอยู่ประมาณ 15 จั่งครับ 16 17 บางทีก็ 17 กว่าๆ ครับ นี่ครับ ที่ลองๆ เบิ่งเมื่อวาน เมื่อวานนี้ตกไปอยู่ 200 ตันครับ แล่น 12 เที่ยว คิดเป็นเงินถ้า 200 ตันก็สิอยู่ประมาณ 4,000 เนาะ แต่ว่าแบกอีหลีครับ ยอมรับว่าแบกแฮง แต่ว่ารถก็แล่นหลายคันอยู่เด้ครับ เมื่อวาน สี่ห้าคัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ช่อง กี้นักขุดนะครับ อันใดที่บ่ดีก็คอมเมนต์มาบอกครับอันใดที่เฮ็ดไปแล้วมันบ่เป็นตาเบิ่งเนาะ บอกกันแน่ จะปรับปรุง เองครับใส่ เที่ยวนี้เบิ่งทรายแล้วน่าจะ เปียกกว่าเมื่อวานอีกครับ เที่ยวนี้เด้เที่ยวแรกของมื้อนี้เบิ่งที่ครับ ทรายมันสูงครับถ้าช่วงบ่ายๆไปก็เริ่มแห้งครับทรายแห้งก็จะ น้ำหนักก็จะเบาลง นี่ครับใส่แบบนี้เลย จะไปนำกันครับห้อง นี่คือทางออกจากบ่อครับ พ่อแลนอยู่ครับทางบ่ ถือว่าขี้ลายครับ ถ้าก็ค่อยหยอดไปเนาะ เพราะมันแปลก หลายคนถ้าเบิ่งอยู่กัน ถ้าเห็นพื้นที่ตรงนี้บางคนอาจจะรู้จักครับ เป็นเขตพื้นที่นี้เนาะถ้าคนพื้นที่แถวนี้ ว่าอยู่จุดใดของจังหวัด
บ่ได้สาดน้ำใส่อันนั้น่
น่าจะอยู เท่าใดประมาณ16ตันกว่าแล้วมั้งเที่ยวนี้
ดังแอดแอด
เดี๋ยวถาไปเบิ่งครับถาไปเบิ่งว่าฮอดตาสั่งเลยสิเป็นจังได เดี๋ยวไปลุ้นนำกันอยู่พู้นอีกรอบนึง ตาสั่งเดี๋ยวผมสิบอกว่าได้เท่าใดเนาะ
แหนบดังแอดแอดเลย บ่ได้สาดบ่
บริษัทเนี่ยนะเอาแต่เนียมหลัง
ลงทุนมาสาดปานนั้นก็ยังบ่สาดใส่มันอยู่เนาะ มีรถน้ำหดก็สิดีอยู่บ่ก็ได้
ถ้ามีรถน้ำมันก็อันนั้นอยู่ตอนนี้ รถน้ำมันเริ่มฝุ่นเนาะรถน้ำเพิ่นบ่อยู่
ถูกน้ำมันก็สิแล่นนิ่มนวลกว่ากันเนาะน้ำก็
ทางนี้มันก็เป็นทางแดงดีเนาะตัวนี้แถวนี้ได้อยู่ เดี๋ยวถาไปลุ้นเบิ่งพุ่นละหม้องเฮาเทพุ่นละบัดนี้ว่าสิได้จักตันเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน
ทางคอนกรีตลาดยาง
ทาง
บ่ได้ถ่ายเลย
ที่เขาไว้ ไปกองสต็อกแล้วครับ กองสต็อกเพิ่นอยู่ถนน อุบลเขืองในเนาะ นี่ บ้านจระเม บ้านจระเมหรือว่าอีหยัง หน้าศาลากลางบ่
บ้านจระแม่บ่นี่ บ่แม่นมันก็สิคืออันเดียวกันตั่วเนาะ
ตั้งอยู่ซ้ายมือเลยครับถ้ามาออกเฮาออกมาจากตัวจังหวัดอุบลเนาะตั้งอยู่ซ้ายมือเลย เบิ่งง่ายครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลย บ่ได้เข้าซอยบ่ได้อิหยังครับ นี่แหละครับถึงแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นไปนำกันครับขึ้นตาชั่งว่าเที่ยวแรกนี่สิได้จักตันมื้อนี้ ครับคันนั้นเพิ่นใส่มาแบบ เต็ม ทุกเที่ยวเพิ่นว่าเพิ่นใส่มา18ได้ครับแบกมา18ตันตลอด ต่ำคือ18เพิ่นว่านะแต่ของเราบ่ถึงดอก บ่กล้าครับ เรื่องรถเราก็แม่นว่าใส่ปานใดก็ ถึงยากครับเพราะว่าเราสองลาวของเพิ่นมัน3เลยครับคันนั้นคัน210ที่ออกหน้าเรา เดี๋ยวขึ้นตาชั่ง
จับกล่องไปเพิ่นเบิ่งติล่ะตาสั่ง
นี่ครับหนัก เป๊ะ เป็นครับ21 ตัน 680 กิโล
216หยัง
21680 กะสิอยู่ประมาณ16 ตันกว่าครับเกือบ17 ตัน
21680บ่
แม่น ตอนนี้สั่ง รถหนักแล้วครับเทแล้วครับมาสั่งรถเบาอีก โอ้เต็มคือกันครับคันนั้นก็ได้โอ้ เอ้ย
คืองาม ลุ้นขนาดแล้วหันรอบแรกสิได้เท่าใด
แม่น เดี๋ยวเอาใหม่ครับ <laughs> เปิดให้เฮาลงทางพี่ ถือกล้องให้แหน่
หลายตาแล้วเนาะ
<laughs>
โอ้นี่บ่ที่เพิ่นถามหาเมื่อเช้าเนี่ย
แม่นครับ
ว่ามันมาก็ไผเขาบอกคุยเขาบอกเขาลงไปบ่เนาะ แต่ยังตันว่าน
ประมาณใน200ครับ
โอ้ 4,000
<laughs> คนขับแมคโครบ่
เนี่ย
เขาเจ้าเว้าดีดีเด้อจ้ะ เจ้าแนะนำนั่นแนะนำนี่ดีเขาเจ้าถือว่าดีบริการดีของเขาเจ้าการแนะนำ เพิ่นถอยมาเพิ่นคือบ่ถอยแล้วเพิ่นคือโยกขึ้นไป
ใจดี
หลีเข้าบ่ หลายเพิ่นเลยจะเป็นทรายแห้ง
เดี๋ยวรอลุ้นครับ รถเป่าน้ำหนักมันจังอยู่แล้วแหละครับหาตัน นิดๆเนาะ โอ้ยางเพิ่นอ่อนเด้นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุงสุนีเด้อเฮ้ยเล่าสิ
ใช่ละเห็นอยู่บ่โคตรครับ โอ้ยเพิ่นบ่เห็นเราอะเด้
โอ้
ใช่ละ
เอาอีกแล้วรถก็ได้ ใช่กับสิอุ้มมือบ่บู้มื้อนี้รถหลาย
หาหม่องที่นี่แหล้วเนาะคันนะ เพิ่นบ่ได้สังเกตเราโบกบ่
<laughs> บ่เบิ่งเราบอกได้หยัง
หาย เห็นอยู่บ่ไปหาเราหรอบ่
บ่นะแล้วก็ไปถอยของเราพู้นแหล้ว <laughs> สร้างเรา
เอาครับนี่ครับรถเป่า5240ครับปกติครับ เอาออกจาก กระสังก็ออกถนนใหญ่เลยครับเราก็ไปเลี้ยวเขาเนาะ โอเคครับคลิปนี้ เดี๋ยวพอกันใหม่เนาะ คลิปนี้ให้ทุกท่านได้เบิ่งว่ามื้อนี้เฮามาเล่นทรายกันครับ ตัดสินใจมาแบกทรายเบิ่ง ดีกว่าไปเล่นงาน หม่องละเล็กละน้อยครับถ้ามันเป็นงานประจำมันก็อยู่ได้นะ ถ้าเฮาได้อยู่งานประจำมันก็จะดีกว่าเฮาไปเล่นแบบว่ามื้อนึงเล่น5เที่ยว10เที่ยวหม่องนั่นหม่องนี่นะครับงานเบิ่งก็ต้องเล่นหางานใหม่คือเก่า เลยลองตัดสินใจเบิ่ง ลองเบิ่งสู่เบิ่งครับ พอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ